สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพทุกคนทุกคนครับ มาพ้อกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณเวทีนะครับ ของทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับ ระบบมาฮอดแล้วครับนี่ Sound and Light อันนี้ lighting เนาะ ทีม จานไก่ lighting นะครับ มาซอยการซอยงานมื้อนี้ เอา ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่อยเฮ็ดกันไป
มาซอยกัน ประจำครับโอ้เป็น10 10ปีแล้วได้อยู่นำกันนี่ครับนี่คือกันบ่แพ้สร้างไผเด้นี่ <laughs> นะครับขอบคุณพี่ไก่หลายๆครับ เอา เดี๋ยวเตรียมเด้อเดี๋ยวกินข้าวกินปลาแล้วยังคุยกันครับผม เอามาครับ ทางนี้เรารถผู้ใดนอน เอาคุณ 42เอาพระเอกเบียร์
ครับผม
พ่อลงมารถผู้ใดลูก เออ วางได้ลูก
รับเสือลายมา
ไผ
เสือลายปิงปิง
เอา ปิงปิง เอา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ ว้าเด้อ เอาโอ้แสดงว่าคุณหมอปล่อยออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แม่นครับแม่น
ปลอดไปนี่รอดตัวไปนี่
รอดครับ
แหม ปิงปิงมาแล้วครับกับคู่หูคู่ใจ เออเด้อ
อันเจ้าบ่เห็น
เอานั่นดิ เออยังว่ารองเท้า
อันเจ้าเสียครับ
เสียอยู่ไส
ที่โรงพยาบาลเนี่ย
แหมบ่แม่นเพิ่นเก็บไว้ไสหม่องใดหม่องหนึงบ่ เฮ้ยเจ้าของดึกถิ่มอยากได้คู่ไหม
แม่นนี่ครับ
โอ้ กินข้าวกินน้ำไปล่ะ
ยังเลยครับ
อยู่โรงพยาบาล อาหารบ่แซ่บบ่
อาหารบ่ได้ผงเนาะ
อา <laughs> หารบ่ใส่ผง
ครับผม
อาหารปลอด
ครับ
เอ้ายังเสียงแตกอยู่เว้ย
เอาเด้อ
ฮะ
คุยกับพ่อเด้อเดี๋ยวสิไปธุระไปร้อยเอ็ดต่อ
โอ้พระเอกเบียร์ไปรับถึงโรงพยาบาล เมื่อคืนพ่อก็พยายาม
มาเอา
เออ
มาเร็วมาเร็ว
นั่น
ไปแล้ว
ยังดีแล้ว
โอ้ยออกแล้วออกแล้วบัดนี้ มาเด้อขวัญเอ้ย30ขวัญให้เจ้ามาเขาก็10ขวัญให้เจ้ามาห้องฝนตกเจ้าอย่าลงไปนาฟ้าหำห้องเจ้าอย่าลงไปไกล มากินข้าวใบไข่หอมหนามากินข้าวใบป่าหอมปูเมทั้งป่าพิงพิงประสงค์จำว่าแก้วบอง
เออ
มาหอแล้วให้เป็นย่อน้อยคำไม่เป็นแก้วว่าน้อยคนละ มาเสือบสั่งใส่หมอลำน้ำกันก่อน ขั้นปวดหัวและเจ็บท้องตัวเจ้า ให้สวงเศร้า
เออ
โอ้ดีใจดีใจไอ้ใช่ออกมาแล้วบัดนี้ข่อยหังว่าอยู่โอ้ยสิได้ ซ้อมตลกนี่มื้อนี้ซั่นดอก
อ่า
แสดงว่ามื้อนี้มื้อขีดเส้นตายเลยตัวนี้
ครับมื้อขีดเส้นตายเลยสิหมายหัวเลยว่าต่อไป
อ่า
เออ
ฮะ
ถ้าเจ็บหัวและปวดท้องให้เจ้านั้นไปหาหมอ
เออ
เอาไปช่วงเช้าละ
โอ้
มานี่สิได้ เฮ็ดตลกเฮาบ่ได้ค่อยเขียนไว้แล้วล่ะเฮาสิได้ซ้อมสิใจกัน
เออ
เออเพราะว่ามันใกล้หม้ออ้อจันเข้ามาแล้ว
อ่า
เฮาก็ต้องให้ความสำคัญในตรงนี้นำ
เออ
เพราะว่ามัน ก็คือว่าล่ะเพื่อผลงานเนาะ
อืม
เออคันขาดผู้หนึ่งผู้น้อยมันก็
พ่อยัง
มันอยู่นั่น
คิดว่าปิงปิงสิบ่ได้ออกมาแสดงนำหมู่เด้
แล้วเห็นพ่อว่าเมื่อวานยังว่าผมฟ้าวเข้าไปหาเพิ่นแล้วครับฟ้าวไปเบิ่งเพิ่นเมื่อคืนแล้วเอาไปเลยเนาะไอ้ใช่เอ้ยสิได้ออกบ่
หมอตรวจสอบดีไปนี่
ครับ
จังปล่อยออกมานี่
ดีอ่ะ
เพิ่นบอกว่ากลับบ้านได้เห็นบ่
หันใจลงไปลงท้องไป
ยามา
หัวเราะได้ยิ้มไปได้ไปนี่ เฮ้ยปกติบ่
หมดดีครับยา
เจ้าหันใจนั่นไปเหี่ยหา
เจ้าอยากเจ้าอยาก
เออ วันนี้กินยาตามหมอสั่ง
เนี่ยครับ
เออรักษาเนื้อรักษาตัวสุขภาพร่างกายวันนี้
เรียน
เคยกินหลายก็ให้กินน้อยลงสักวันเด้อวันนี้เด้อ
พร้อมด้วยขนมปัง
นั่นท่านเดียว
โอ้ยขนมปังมา เออ
เ
มึก เอ้า
ครับ
ครับมาแล้วบ่ลูก
มาครับแม่
เป็นไดล่ะหมอว่า
หมอว่าแก้เลยครับ
หมอว่าก็กลับบ้านได้เหรอ
หมอว่าหนักเยี่ยงมา
หนักเตียง อันเมื่อคืนเนี่ยเอา KFC ไปกินให้จังได๋เตียงงูให้ว่าเตียงหมอจนมาสั่นเดียดแม่แม่สิไปทำโอ้ยแต่ดอกเจ้าเตียงแห้งไรพี่แต่ดอก
ปกติแล้วใช่ไหมหมอว่าลูก
พอดีเมื่อคืนนี่แม่ปริตา โอนเงินผ่านบัญชีพ่อมา500ให้ปิงปิงเดี๋ยวจังน้อยพ่อโอนให้
ครับผม
ว่าสิโอนแต่เมื่อคืนบัดนี้มัน คิดว่าปิงปิงสิได้
มาให้เป็น
ออกมาอยู่ดอกก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาให้พอดี
หาทางในเนาะ
อืม
ตูก่อนกินก่อนเวลากินข้าวไปละลูก
ไปโรงพยาบาลได้อาบน้ำจังเที่ยวบ่นี่
ยาไม่ครับยาไม่ครับ
เออโอ้ชำระร่างกายออกดีบัดนี้สิ่งสกปรกล้างมันออกไป เอาความสะอาดเข้ามาบัดนี้
ซักซัก ก่อนขยะไปให้แม่ลูกโอ้โหแมงวันเยอะมากเลยตรงนั้นอ่ะ
เอารถมัน
ใช่ใช่เดี๋ยวรถมาเอาขยะไปทิ้งลูกก่อนก่อนไปแม่
อืม
แม่ว่ามันเพิงหัน แม่อยู่หันน่ะ
เอามาเด้อคนเอ้ย อยู่ดีมีแห้งบัดเศร้าเจ็บเศร้าป่วยเศร้าไข้ ได้ล่ะ หาอาบน้ำทากินข้าวกินปลาตัวลูก ให้หาวให้หัน บัดนี้
อันนี้ปีใหม่แล้วเป็นคนใหม่ไปอีกเด้อบัดนี้ก็กินแล้วก็ให้กินหน่อยเด้อพี่เด้อบัดนี้
กิน
เอาแค่กี่อะไรอีก
หัดกินผักกินหญ้ากินแนวมันสิบ่มีไขมันตัว
แค่กี่เลย
แจ็คกี้ก็อาบน้ำอยู่ ผมก็มาเป็นมันตื่นเจ้าละ
คืออีคิดฮอดหมู่ฮอดพวกหลายเนาะ
อ๋อกี่วันเนาะ
เออ ไปสามมื้อ นั่นเห็นบ่
แล้วแม่
เออ
เป็นไงบ้าง
ใช่แล้ว
ใกล้แล้ว
อ่ะ
เออเขียนใต้คนมาเขียนหัวคนอยู่
เอา
เขียนใส่เขียนหัว
ทั้งสองเขียนหัวก่อนเลยเออ
เอาแต่อย่าผูกคอ
นี้ให้กว่านี้ ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อ
เออเอามาเด้อคนเอ้ย
เอ้ยมาอยู่เฮียนอยู่ซ่านสิการนอนอยู่เฮียนอยู่ซ่านน้ำปอน้ำแม่อย่าเสร็จเปื่อยไปเปื่อยมาเด้อจะฟังแล้วมันก็สีอย่าเสด็จคน ต้องซื้อมาอุ้มมาจ้องอย่าได้จริงเด้อปวดหัวเจ็บท้อง ตั้งใดก็ตามแกเด้อบัดนี้เด้อมัน อันเอ็นคอก็ให้ไม้เอ็นใจก็ให้มั่งปวดหัวเป็นน้องเรื่องเป็นน้องจอปวดคอห้องเอ็นข้อให้มีทางไปไหนอย่าแต่เห็นผู้จะคงจะมาของ จะมาของนา
ได้ยอกแล้ว
เด้อ
ได้ยอกแล้วได้ยอกแล้ว
เอ้ย ตามทุกคนไอ้เจ้ามาเขาก็คนเจ้ามาหุ้ม
เอามา
นั่นมา
เจริญพร
โอ้
เล่นพรไปแล้วเว้ยมันผู้ใดผู้ให้พรกันนี่เดี๋ยวนี้
มูไปค้นไห่พ่อจะได้ว่าจะเริ่มพ่อเอา
นั่น
เพราะว่าไปสร้างพีนี้สร้างเพิ่นบ่แห้งเหมือนเนี้ย
เขาแจ้ง
ลูกเท่ลูกเท่
ไป
พ่อเมืองรวดอันว่าเขาห่วมของมันเอามาคือซุ่มสิไปป่าแท้มัน
เอา
ว้ายว่ามาว่าตื่น
หมดมาหันนี่นะ
ว่าโอ้พอจะที่แหลกคุณเลยสิ
เอาอยู่แดงมีฮี
เอาบานเอา
ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าเด้อบัดนี้เด้อผูกแขนซ้ายขวัญเจ้าก็ให้มาผูกแขนขวาขวัญเจ้าก็ให้อยู่ ขวัญอยู่ป่าอยู่ไห้ลูกจะป่าอยู่ลูกจะป่ามาเฮียนลูกจะสวนมาบ้านลูกตั้งแต่โรงพยาบาลมาเฮียนมาซ่านเด้อมาจบเจ้าเก่าทิ้งเก่าจะดังเดิม เออขวัญเจ้าไปเรียนทางให้ ก็ให้มาขวัญไปเรียนทางหน้าก็ให้มาแต่มื้อนี้วันนี้เด้อมาเขาเนื้อเขากิ้งมาเขากิ้งเขาบ่ให้ว่าเหม็นสาบมาเขาข้าวเขาบ่ให้ว่าเหม็นข้าวบ่ให้เหม็นสาบรังปลาขาวบ่ให้เหม็นข้าวรังปลาย่าง ตบจับเขากิ้งเขาจะดังเดิมมาอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเด้อวันนี้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อไปสู่การสู่การน้ำหนักลงไป
เอาอวยพรอวยพรจะได้ก่อนจังว่าอย่าให้สาบอย่าให้กุยนะ
เอา
มามามาปลูกน้ำกันโอ้ยเอา
ไอ้นั่นเออผูก
รับวันไหนกลับขึ้นมาปาดหัวเหี่ยวใหญ่เถอะ
มาเราไปมัดข้อผูกข้อ
กับผู้ประกำสร้างเท่านั้นจี
เอาไปง่ายปลาเขามัดกระชังมันตัวเขาเอิ้น
โอ้ยนะ
แต่ละคนเนาะ
เขาเอิ้นมัดกระชังมันตัวใหญ่แบบน้อยยาพี่น้อย
เก้าดีสิบดี
เนี่ยเอาบัน
โอ้
โอ้ย คิดฮอด คิดฮอด
อ่ะ เป็นไง เป็นไง
นี่คิดฮอดกันหลายเนาะ
อ้ายกวดนี้ดีกวดเขาเด้ออ้ายเด้อ แนวใดบ่ดีก็ถิ่มอยู่โรงพยาบาลพุ้นละ อย่ามันมานำ โรคหอบโรคหืดไกมันหายขาดไปซะมื้อนี้นะอ้ายเด้อ เอากลับมาหาน้องหานุง โอ้ย มันแม่นสิบ่ได้มาเล่นนำกันละอีพี่นี่นะ
หัว
ถามอีพ่อมื้อใดก็ว่า โอ้ย คือสิบ่คือดอก คือสิบ่ได้ออกง่ายดอก ว่าซั่น โอ้ย อ้ายเอ้ย ความสุขจงมีแก่เจ้าเด้อ บัดนี้เด้อ อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับน้องกันโดน อ้ายเอ้ย สาธุ สาธุ อ้าย
เอานี่
เอ้ยเนาะ
เอามา พ่อจะผูกให้บัดนี้
บาดเอาอีพ่อบาดนี้เอา
เอายาวๆเลยเด้อ
ผูกคอ
ผูกคอมันอยู่ไว้ก่อนบัดนี้ เออ เอา ไปทางพุ่น ขนส่ง เขียนขวามาก็ได้
ผูกแขนขวาให้ร่วมนำเจ้า ผูกแขนร่วมนำนาง
เอา
ขวาแขนเจ้าก็หามา ผูกแขนซ้ายของเจ้า
เจ้าควายนี่ล่ะ เงินกะจังเอา เออ
ผูกปลาเป้าก็คือ
เออ ปิงปิงเอ้ย ให้กวดนี้ ให้กวดนี้ดีกวดเขา แขนซ้ายขวัญมา ผูกแขนขวาให้ขวัญอยู่ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้อีก ขวัญเอ้ย มาเด้อ มาอยู่นำปิงปิง มาอยู่นำเฮียนนำซาน มาอยู่นำเพชรลำเพลิน เออ อย่าให้เจ็บ ให้ป่วย ให้ไข้อีก สุขภาพแข็งแรง อยู่นำหมู่นำพวก ตามแปลง อยู่ดีมีแฮงตลอดไปเด้อ เอา ตั้งใจ ดีแล้ว ดีแล้ว หายสวงหายเศร้า
เจ้าช้างหัวงอน
ตลอดไป เอาลูก เห็นบ่ หมู่พวกก็คิดฮอดคิดถึงบ่แฮง
คิดฮอดไงเนาะ ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้
เบิ่งลูกน้อง เบิ่งลูกน้อง ลูกน้องตัวนี้
คิดฮอดแต่ผู้เดียว โอ้ย ผู้ใดมื้อใดสิมาให้หยอก มื้อใดสิมาให้หยอกเนาะ
โอเคแล้ว โอเคแล้ว
เจ้าข้อยก็บ่หลับนะคือ
แม่น
มันก็คือเงินคือของก็เขาสิหลับ ข้อยบ่คือกินเจ้า
เออ
บ่ค่อยบ่ถือที่บ่ค่อยไปดมบ่อยู่ที่นอนผู้ใด บ่ค่อยคิดฮอดเจ้าหลาย
เอา ก็จังว่ากันไปหากินข้าวกินปลาตัวลูก
ครับ ครับ ครับ
โอเค พวกนั้นก็เตรียมงาน เอา
ว่างไว้ไปหา
มาเด้อขวัญเอ้ย แล้วบัดนี้ อยู่ดีมีแฮง เอา
มันบ่กล้าไป
โอเคครับ เอา ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับ ปิงปิงมาแล้วครับ ปิงปิงมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คงสิไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจังว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ